สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับของร้านนะครับ ที่เป็นตัวดิจิตอลนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ M สามสิบสอง R Live นะครับ เป็น ดิจิตอลคอนโซลนะครับ เป็น digital mixer อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของ MIDAS นะครับ เป็นรุ่น M สามสิบสอง R Live นะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้สามารถ Input ได้ สี่สิบ Input นะครับ แล้วก็ pre ไมค์เนี่ยจะเป็นของ MIDAS นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะแกะกล่องมาแล้วนะครับ อ่า หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ อ่า สวยงามนะครับ สีดำนะครับ คลาสสิก ประมาณนี้ อ่า ในกล่องก็จะแถมตัวนี้มาให้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่มาก็มีคู่มือนะครับ มีน็อต มีสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กกลมนะครับ เป็นสายไฟ แล้วก็มีถุงนะครับ ถุงคลุมนะครับ เวลาเราใช้งานก็จะคลุม คลุมผ้าถุงตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีปีกยึดใส่ rack ให้นะครับ สองอัน สองข้างนะครับสำหรับตัว M สามสิบสอง R Live นะครับ จะมีปีกให้นะครับ อ่า เข้าสามารถเอาไปเข้า rack แนวนอนอ่าที่สามารถยกขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นปีกให้นะครับ ประมาณนี้อุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ส่วน หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นจอนะครับ จอเวลาคอนโซลนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าก็จะมีฟังก์ชัน เป็นปุ่มต่างๆนะครับ ให้ใช้งานเดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเป็นโซนนี้นะครับก็จะมี Input นะครับ อ่า config นะฮะ พวกแอมต่างๆนะครับ คือ preamp นะครับ แล้วก็ gate อ่าอยู่ตรงนี้ Dynamic อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อี คิว นะครับ เป็นโซนของ อี คิว อยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถมีเอ่อมีช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถเปิด เล่น ไฟล์เพลงนะครับ ที่บันทึกด้วยตัวมันเองหรือเป็นเว็บนะครับ ที่แปลงมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็บันทึก ได้อะไรประมาณนี้ อัพเฟิร์มแวร์ก็จะใช้ ยู เอส บี ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีมอนิเตอร์นะครับ bus send นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วน bus send อันนี้ก็ assign คำสั่งต่างๆ แล้วก็ main นะครับ main bus อ่า ประมาณนี้นะครับ หน้าตา เดี๋ยวฟังก์ชันการใช้ใช้งานจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน อ่า ด้านล่างนะครับ โซนนี้ก็จะเป็น อ่า ไฟแสดงสถานะนะครับ จะมี แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ บอกสถานะการทำงานในเรื่องของ เกณฑ์หรือว่าการทำงานของคอมเพรสเซอร์ การทำงานของเกจ คลิปนะครับ ระดับความดังนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของจอ display นะครับ จะบอกสถานะของช่องว่าเป็นช่องอะไรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น fader นะครับ fader ก็คือปรับความดังต่างๆนะครับ ในโซนของ Input ก็จะมีแปด แปด fader นะครับ แปด ช่องนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Output นะครับ ควบคุมด้าน Output พวก bus ต่างๆนะครับ ก็ แปด เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ขวาสุดนี้ก็จะเป็น Main นะครับ เป็น Main แต่ละช่องก็จะมี จอ display เล็กๆ ตรงนี้ให้นะครับ ว่าเป็นช่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเวลาเราใช้งานจริงมันก็จะมีรูปให้นะครับ ให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับว่ามีพอร์ตอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับของตัวเครื่องนะครับ อ่าก็จะโลโก้จะอยู่ตรงนี้นะครับ MIDAS M สามสอง R นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูโซนนี้ก่อนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ Input นะครับ ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมด สิบสอง in นะครับ สอง in ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น aux aux in นะครับ จะมีอยู่หก หก aux in นะครับ ก็คือตรงนี้มี สิบหก บวกกับ หก ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง input นะครับ อ่าส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น aux out นะครับ aux in จะอยู่ด้านบนนะครับ เวลาเสียบให้เสียบแถวด้านบนคือ input นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องออกนะครับ คือ aux out นะครับ อ่าก็จะมี หก เหมือนกัน aux in หก aux out หก นะครับ out ก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ อีก แปด นะครับ อ่าแปด บวกกับ หก ก็จะเป็น สิบสี่ out นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีทำมอนิเตอร์ได้อ่าสองช่องนะครับ เป็น out monitor นะครับตรงนี้ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่า talk back นะครับ เป็น mic input นะครับ ตัวนี้เป็น input นะครับ คือสามารถ routing ตัวนี้เป็น input หนึ่ง input ได้นะครับ เมื่อกี้เรามีทั้งหมด อ่าสิบหก บวกกับ aux in หก เป็น ยี่สิบสอง แล้วก็บวกตัวนี้อีกเป็น ยี่สิบสาม input นะครับ สามารถ input ที่ช่องมันที่ตัวมันเองได้ ยี่สิบสาม input นะครับ อันนี้ไม่รวม stage box นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เสียบปลั๊กไฟนะครับ อ่า ในส่วนของ R Light นะครับ R Light อ่า มันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ ความแตกต่างระหว่าง R กับ R Light ก็คือกราฟตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการ์ดอ่าการ์ด Lite นะครับ ก็คือเนี่ยครับ ดี แอล สาม อ่า ดี เอ็น สามสิบสอง Lite ก็คือเอาไว้บันทึกพวก Multitrack นะครับ ไฟล์ Multitrack แล้วก็ยังเล่น ยู เอส บี Audio Interface ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ใส่ Memory นะครับ เอส ดี card นะครับ ในการบันทึก Multitrack ที่ตัวมันเองได้เลย นี่คือข้อแตกต่างของคำว่า Lite นะครับ รุ่น Lite กับรุ่น R ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทก็คือเป็นสายแลนนั่นเองนะครับ เป็นพอร์ตแลนพอร์ตอีเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็น MIDI นะครับ MIDI control นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นมอนิเตอร์นะครับอันอันเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นเอ่อ เอ เอส ห้าสิบนะฮะ A กับ B ก็คือเป็นพอร์ต Stage Box นะครับ ตรงนี้ อ่าประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ในส่วนของ MIDAS เอ็ม สามสิบสอง R Lite ก็คือเป็นคลิปในการแกะกล่องเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาทำเรื่องแนะนำการอัพเฟิร์มแวร์การใช้งานเพิ่มเติมให้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ